บัดนี้เป็นครั้งที่ห้าสิบสองประจำวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้าพระสุรชัย ญาณวีโร จตุรงค์รหัสสองเก้าเก้าขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่ศิลาหลวงปู่บุญเดชตลอดจนทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยคุณครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์สืบต่อไป บทชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตระคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสาสุนันตุสัคขโมคทังสักเคกาเมจารุเปเคลิสิขรตเต จันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนคหเนเคหวัตถุมหิเคเต ภุมาจยันตุเทวาชรธรวิสเม ยะขะคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโรอยัมพทันตาธัมมัสสวนกโรอยัมพทันตา ธัมมัสสวนกโรอยัมพทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัญจวันเชนะโสทิเมโหตุสัมพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัญจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัมพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัญจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัมพทา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายสัมภปานินางปุเรตวาปารมีสัมภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมโหตุสัมภุปันทวามหาการุณิโกนาโถหิตายสัมภปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวันเชนะมโหตุสัมภุปันทวามหาการุณิโกนาโถสุขายสัมภปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัญจวัชเชนะมโหตุสัมภุปัทถวา บทมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสังเกสุวิหรติกปิรวันทุกสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทะจโรกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตถะโหสิอายังโคภควาสักเกสุวิหรติกปิรวันทุกสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิสัมเพเหวะอรหันเตหิทะจโรกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะอายันนุนมยัมปิเยนะภควาเตนุมสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาสยามาติอัตโคตาเทวตาสยถาปินมาภรวาปริโสสัมมัจฉิตังวาพาหังภาสาเรยภาสาริตังวาพาหังสัมเมชชัยเอวเมวสุนทาวเสสุเทเวสุอริติตาปรวโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตา ภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอันทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิมหาสมโยภวนัสสมิงเทวกายะสมาคตาอาคตมหิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราสังคันติติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิตตระปิขโวธมาทังสุจิตตังอัตโนอุชุกมังกังสุสารทิวเนคัน เนตานิคเหตวาอินทร อินทรยานิลขันติปันติตาติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเชตวาขีรังเชตวาปริคังอินทขีรังโอหัตเมชาเตจรันติสุทธวิมราจุขมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอภยายภูมิปหายมนุสสังเทหังเทวกายังปริปุเรศสันติติอัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโรกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมันทานังอรหโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมยหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมันทานังอรหโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมยหังเอตระหิยาอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามิติเอวังพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจัตโสสุงภควาเอตทโวจาสิเรากะมนุษย์กัดสามิยักขภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิรับขปรังปหิตัตตาสมาหิตาปสุสีหาวสันรีนาโรมหังสาสัมพุโนโอตาตมนุสาสุทาวิปสันนานาวีราพิโยปัจจเตจตวา ยตวาวเนกาปิรวัตเวตโตอามันติยสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานัทภิกโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปตโรยานังมนุสาตทัสสนังอเปเกทธรรมทักขุงสัตสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสาธรรมทักสุงอเปเกนันธรรมทักขุงติสาทัพพาปตะอหุงตันจะสัพพังเพ็ญญายะวะวักขิตวานจักขุมาตโตอามันติสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานัทภิกโวเยโวหังกิติสามิคีราหิอนุปปัสโสสัตตสหัสสาวยขาภุมมากปริวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติมนังจะสหัสสาเหมวตายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติมนังสาตากีฬาติสหัสสายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติมนังอิเจเตโสรสสหัสสายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติมนัง เวสามิตาปัสสตายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติมนังกุมภโรราชกยิโกเวปุนรันสะนิเวสนังพิโยนังสัสหสังยักขานังปยิปสาสติกุมพิโรราชกิโกโสปาคาสมิติมนังปุริมันจติสังราธาราชารัตนโทปสาติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายัสสะสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนมุตมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติมนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาตติภุมพันธานังอธิปติมหาราชายัสสะสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนมุตมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติมนังปัจจิมันจติสังราชาวิรูปโคปสาตตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสะสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนมุตมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติมนังอุตรันจติสังราชากุเวโรตปสาติยักขานังอธิปติมหาราชายัสสะสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนมุตมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติมนังปุริมันทาสิสังตระโททักขิเนวิโนหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังสิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสาธรณมานาอัตถังสุวเนกเปรวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันเจนกาสธามายากุเทนตุเวเทนตุวิภูจะภูโตสหจันทโนกามรเสโทจะกินุมาถุนิมาถุจะปานาโทโอปมัญโยจะเทวะสุโตจะมาตริเจตเสโนตคันทัพโพนาโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยะจสาเอเตจันเยจาราชาโนขัตถภาสหราชภิมุตมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติมนัง อทาคุณนาวสานาคาวิสาราสหจันจกากัมพรตราอาคูปยาคาสหายาจพิยามนาตตรถาจะอาคูนาคายสัสโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติมุนังเยนาคาราเชสหสาหารันติ ทิพาทิชาปคีวิทุจักขุเวหายาสาเตว นะมัชปตาจิตราสุปนัตอิติเตสะนมังพยัญชานาคารัญชานาสิ ราชานามัสสิสุปนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหหิวจาหิปวะหายันตานาคาสุปนัสรมกังสุพุทธังชิตาวรเถนะสมุทังอสุราสิตาปัตโรสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสิโนการกัญชามหาปิสมาอสุราทานเวคัสสาเวปจิติสุจิติปหาราโทนมุจิสหสัญจะภริปุตานังสเพเวโรจนามกาสันหิตวาภริงเสนังนาหุทนขมุงสมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสปติวนังอาโปตปเทอาโปจะเทวาปัทวีเตโชวาโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยาสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัทโนสเทเตทตากยาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสโนโมตมานาภิกามุงภิกขุนังสปติวนังเวโทจะเทวาสารีจะสมาจะทุเวยามาจันทสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปรากิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปรากิตานักขัตตานีปรากิตวาอาคูวันทวรากาวาสุนังวาสุโอเสโทสโกปะคปริทโทสเทเตตถากยาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัสโนมุตมานาอภิกามุงภิกขุนังสปติวนังอทาคูสาภูเทวา จรามิขิสิขาริวาริตคาตกาเจโรชาจะอุมาปุพันนิพาสิโนวรณาสาธรรมาจะจุตาจะนิชกาสุริยุจละอาคูอาคูวสุเนสิโนสเทเตถถากยาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัสโนโมตมานาภิกามุงภิกขุนังสปติวนังสมานา มหาสมานามานุสามนุสตมาติทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอถาคูริโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสโนสเทเตถถกยาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสโนโมตมานาภิกามุงภิกขุนังสปติวนังสุกากรุมหารุณาอาคูเวคานาสาตหะโอทาตาตหะปโมคาอาคูเทวาวิจักนาสทามันตาหะราชามิสกาเจสโนทยังอาคาปชโนยุติสาอภิสติสเสเตถตกยาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสโนมุตมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติกุนังเขมยาตุสิตายามากัตตกาจยสิโนสัมปติการามาเสถาชุติมานาจะสวานิมารติโนอาคูทาคูปริมิตาสเทเตถตกยาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชิมันโตวันวันโตยสัสโนมุตมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติกุนังเสเทเตเทวานิกายาสเพนานันตวันนิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยเจนเยทิสาสหะปวุฒตาติมะคีรังโอตินันสาสวังทะเคโมขตรังนาคันจันหวะสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจัปุตตาปิอิทิมันโตสะสันนังคุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติมุนังสาสะปมาโรกานังมหาพัมมาพิตติอุปันโตชุติมันโตปิสมากายโยยสัสโสตเทถะอิสราอาคูปเจกวัสวัตติโนเตสัญจมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตสเพภิกันเตสินเทเทเวสรพัมมะเกมาเสนาภิกามิปัสสะกันหาสามัติยังเอถะคันตถะมัตถะราเคนะพัตมัสโวสมตาปริวาเรขะมาโวมุจิตถะโคจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปณินาตรมหจสรังตตวะเพระวังยะถาภวสโกเมโคทนันโตชวิตุโกตถาโสปจุทาวติสกุโทอัสยังวเสตัญจะสัพพังภิญญายะวะวะกิตวันจักขุมาตโตอามันติเยสัทธาสาวเกสัทเนระเต มรเสนาภิกันตาเตวิชานัทภิกขโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเวตราเคหิปกามุงเนสังโรมัมปิอิชยุงสพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายสัสโนโมทันติสหปุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ ต่อไปบทจุลชัยปกรณ์คาถานะโมเมพุทธเตชะสารตนัตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวนารายปรเมสวราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโรกาภิระขกาสมุทธาภูตาคังคาจะสัพพชัยยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิกรณีอุทธิอุทธินาทีนาทีชยชยคันคันนตระนิสยนิรไสยเสระสุเมรุราชพนาราชิชยชยคัมภีรโสพินาเข็นธนาคีปิสาจภูตการีชยชยทุนิมิตโรคีชยชยสิงคีสุทธาคานมุขชาชยชยรุณมุขยาตราชยชยจัมปาทินาคกุรคันทกังชยชยคัจฉคณะตุรังคณสุการะภูชังคสีหาพยคติปาชยชยรุณมุขยาตราชินเสนาริปูปุรสุนทิรติชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยธรณีตเรสทาสุชัยยาชยชยธรณีสานติสทาชยชยมังกราระยาภวะเคชยชยวรุณยังเคชยชยรักเสสุรภุชเตชาชยชยพรหมเมตคณาชยชยนาราชาธิราชชยังชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตปัจเจกพุทธสาวกังชยชยมเหสุรังคหโรหรินทเทวาชยชยพรหมสุรังโคชยชยนาโควิรุณหโกวิรุปังโคจันทิมาระวิอินโทจาเวนตโยจากุเวโรวรุโนปีจาคีวายโยจาปะชุนนโหกุมารโรทัตตรัตถโกอัทธรสมหาเทวะสิทธิตาปสะอาทโยเอสิโนสาวกาสัมเพชยราโมภวันตุโนชยธรรมโมจาสังโฆจาทัสปาโรจาชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะโสทีภวันตุโนเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุโนชยมังคารังชโยปีพุทธสสิริมโตอะยังมารัสจปาปิมโตปราชโยอุงโคสยัมโททิมันเทปโมทิตาชัยตถาพรหมคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตอะยังมารัสจปาปิมโตปราชโยอุงโคสยัมโททิมันเทปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตอะยังมารัสจปาปิมโตปราชโยอุงโคสยัมโททิมันเทปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชโย ปีพุทธสสิริมโตอายังมารัสจปาปิมโตพระราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตอายังมารัสจปาปิมโตพระราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตอายัง มารัสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสพรัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเรสังกยานังนันทิวันทโนเอวังตวังนิชโยโหหิช ชยมังคะเรอปราชิตปันรังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัมภพุทธานังอังคัปปัตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังครังสุปปาตังสุหุนทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกันตวารรบันตัตเท ปทักขิเนเตอรธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหตสหสัพเพหิยาตภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุสัมพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนังยากาจิปันธนาเตสังสัมเพปุเรนตุมโนรธายุตตการเรปวันสันตุวันสังวัตสาวระหากาโรคาจุปันทวะเตสังนิวาเรนตุจะสัมพทากายสุขังจิตตสุขังอรหตุยถารหัง ต่อไปธรรมนิยา มะสุตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนาคปินติกัสสะอาราเมตัตตระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัตโสสุงภควาเอตทโวจาอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมันทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุนชติอภิสเมติอภิสัมพุทชินตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุนชติอภิสเมติอภิสัมพุทชินตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปันทเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัมเพ สังขาราทุกขาติอุปาทาวะภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวะตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุญชติอภิสเมติอภิสัมพุชินตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปันทเปติวิวรติวิภชติอุตตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิธมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ ต่อไปพันเทกรัตตกถาอติตังนานะวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตัมปะหีนันตังอปันตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุภโรหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลงเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อเชวะกิจจะมาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครเราจะรู้ความตายแม้วันพรุ่งนี้นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนมัจจุนาเพราะว่าการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอาโหรัตตมาทันทิตังตังเวพเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกลียดคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม ต่อไปธรรมะสังเวคปัจเจเวคขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจแรรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจแรรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารแรไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอะจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินการิงครังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถัง หาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิรุชฌันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปัสสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสุจะมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตัทเทวหังมริสามิเราจักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย ต่อไปเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสรังกัมมังสัพเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสทะโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริบุชายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามตินังสมิชชันตุโว ต่อไปบทบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่เจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อทวดผู้เป็นพระโพธิสัตว์เป็นผู้โชคดีซึ่งเข้ามาสถิตอยู่ในตัวของข้าพเจ้านี้สาธุสาธุสาธุ ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตทวิหารมันทะเรเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชราภุชาเยปิจะอันทรสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคราสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายจะหิตายจะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปวัสสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตถรัชชังนิจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา อัญเชิญเทวดากลับ ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคันชันตุเทวตาคตา โหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภธรรมานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภสังฆานุภาเวนะโหนตุ โสทิโหนตุนิรันตรังสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิ สัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้ามีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าเลยขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานเทอญ อีกทั้งขอทวยเทพเทวดา ผู้ที่ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ ได้โปรดประสิทธิ์ประสาทน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสินอมฤตได้จัดสร้างขึ้น ขอให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ได้ครอบครอง และบูชาทุกประการทุกคนทุกท่านเทอญสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ สำหรับครั้งที่ห้าสิบสองก็เป็นอันจบสิ้นสมบูรณ์บริบูรณ์ดี สาธุ